สวัสดีครับวันนี้พี่เดย์มาให้ความรู้ทางกฎหมายใกล้ตัวนะครับเป็นเรื่องใกล้ตัวครับกรณีรถหายครับ เราไปเช่าหรือซื้อรถมาจากไฟแนนซ์แต่ปรากฏวันดีคืนดีเนี่ยเราเอารถไปจอดไว้ รถมันหายไปนะครับนะโดยที่เราไม่ได้มีส่วนรับผิดชอบ นะครับก็ปรากฏว่าพอรถหายเสร็จปุ๊บไฟแนนซ์ก็เป็นไงฟ้องเลยครับ นะเรียกราคารถที่หายครับ นะฮะ ปรากฏนะครับศาลฎีกาตัดสินไม่กี่วันนะครับคดีที่ แปดห้าห้าทับหกเจ็ด ศาลฎีกาบอกนะครับว่ากรณีที่เราเช่าซื้อรถมาแล้วเนี่ยระหว่างผ่อนชำระ แล้วก็เสร็จแล้วรถเอาเอาไปจอดไว้เนี่ยนะครับแล้วมันหายไปโดยไม่ใช่ความผิดของเราเนี่ยผู้เช่าซื้อไม่ต้องรับผิดนะครับนะถึงแม้จะมีสัญญาว่า มีการกำหนดค่าปรับค่าทวงหนี้ค่าภาษีค่าใช้จ่ายไว้แต่ก็ไม่มีกำหนดนะครับเกี่ยวกับเรื่องกรณีรถหายนะครับนะไม่มีกำหนดนะครับว่ารถหายต้องรับผิดชอบดังนั้นศาลฎีกาบอกว่าถ้าผู้เช่าซื้อ ไม่ได้มีส่วน เกี่ยวข้อง ในในกรณีรถหายนะครับเป็นเรื่องเหตุสุดวิสัยดังนั้นเมื่อผู้เช่าซื้อไปจอดรถแล้วรถมันหายไม่ใช่ความผิดของผู้เช่าซื้อ ดังนั้น บริษัทไฟแนนซ์จะมาฟ้องให้รับผิดในราคารถไม่ได้ นะครับสบายใจนะฮะเพราะฉะนั้นท่านผ่อนรถผ่อนอะไรต่างๆไปนั่งกินเหล้าเมายาไปเที่ยวไปอะไรต่างๆออกมาปรากฏว่ารถหายนะโดยไม่ใช่ความผิดของท่านหรือท่านไม่ได้มีส่วนในการเอารถไปขายต่างประเทศหรืออะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อรถหายนะครับท่านก็ไม่ต้องผ่อนนะครับไม่ต้องผ่อนกุญจงกุญแจอะไรต่างๆเพราะท่านไม่มีส่วนรับผิดนะศาลฎีกาบอกว่าไม่ใช่ความผิดของผู้เช่าซื้อดังนั้นไฟแนนซ์จะมาเรียกราคารถไม่ได้นะครับเป็นฎีกาที่ดีมากน่าสนใจนะคำพิพากษาฎีกาที่ แปดห้าห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตัดสินใหม่ล่าสุดเห็นนะรายการของเรานะครับก็จะมีเรื่องดีๆมานำเสนอกันทุกวันเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนเห็นว่าดีมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับกดเปิดการมองเห็นกันด้วยนะครับมีปัญหาข้อกฎหมายก็สอบถามกันมานะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ